วันนี้จะพามาชมโรงงานไข่เค็มมิสะอาด เขาบอกว่าที่เนี่ยเป๊ะมากเรื่องความสะอาด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยเขาจะมีความสะอาดเจ้าระเบียบขนาดไหน ฉันอยากรู้มากเลยว่าไข่เค็มเขามีขั้นตอนการทำยังไง มาตามกันจ้ะ และตอนนี้เราเข้ามาบุกถึงในโรงงานเขาแล้ว นี่โรงงานไข่เป็ด เอ้ย โรงงานไข่เค็ม ไม่ใช่โรงงานไข่เป็ด มาดู คือเขาสะอาดมาก สมกับความเป็นมิตรสะอาด และเจ้าระเบียบของพี่สิงห์เธอ เราจะโดนว่าไหมว่าเราไม่ได้แบบใส่หมวกปิดแมสแบบเนี้ย ดูดิ โห แล้วคือน้องไข่เขานะ ขาวนวลมาก อันนี้อาจจะยังแบบมีโคลนมาก เพราะว่าทุกอย่างจะออกมาจากตูดเป็ดโดยแบบมาจากตูดเลย เป็นไข่เค็มดิบ สูตรไชยานะจ๊ะ นี่นี่ มาแล้ว คุณมิตรสะอาดของเรา คุณสี ไข่ใหญ่ ไข่ใหม่ เธอดูเชลฟ์สินค้าเสียหายเขาไม่มีเลยนะจ๊ะ บ่งบอกถึงความเจ้าระเบียบของมิตรสะอาด ว่าคุณภาพความสะอาดต้องมาอันดับหนึ่ง ใครอยากรู้นะว่าไข่เค็มมิตรสะอาดเป็นยังไง ฉันบอกเลยว่าพวกเธอต้องรอชมในคลิปนี้อีกทีหนึ่ง มิตรสะอาดไข่เค็มไชยา อันดับหนึ่งในประเทศไทย